ยิ่งใหญ่มหากุศลมงคลแห่งปี ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อหลวงพ่อนั่งเมืองชัยเพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานองค์แรกของวัดลังกาตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท ในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2568 นี้ ณ โรงหล่อพุทธรังสี ซอยวัดไร่ขิง 26 อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม
สาธุสักโก
กำหนดการ เวลา 9 นาฬิกาพิธีบวงสรวงชุมนุมเทวดา
เท
เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เวลา 10 นาฬิกา 39 นาทีเริ่มพิธีเททองหล่อหลวงพ่อนั่งเมืองชัยเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และรับประทานอาหารร่วมกันติดต่อสอบถามร่วมทำบุญหรือประสงค์ออกร้านโรงทานติดต่อได้ที่พระอาจารย์มนตรีอนามโยโทร 081-926-5569 หรือร่วมทำบุญด้วยการโอนปัจจัยผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 664-192-4041 ชื่อบัญชีพระอาจารย์มนตรีอนามโยอย่าลืมและอย่าพลาดร่วมสร้างบุญใหญ่มหากุศลมงคลแห่งปีในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2568 นี้ ณ โรงหล่อพุทธรังสี ซอยวัดไร่ขิง 26 อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อหลวงพ่อนั่งเมืองชัยเพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานองค์แรกของวัดลังกาตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท
ศาสนา สอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นธนาคารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนหนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม เนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ทางสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธายึดศาสนาไว้เป็นหลักแกนจันลงไว้ให้เป็นแก่น แกนใจของไทยทุก